ป้าบอกหน่อยได้ไหมคะว่าป้าได้แปลงที่เท่าไหร่คะของป้า
ของป้าแปลงที่ที่ห้าซอยสิบสอง
ค่ะ แล้วในที่ของป้าป้าเข้าไปสำรวจเบื้องต้นหรือยังคะว่ามีมีคนอยู่ไหม
มาป้าไปสำรวจแล้วที่มันไม่ อ่าของมีบุญญรัตน์ด้วย แต่ว่าไม่ครบห้าไร่
อ๋อ
มีสองล็อกกันประมาณห้าไร่กว่าๆสองล็อกทั้งปลูกปาล์มแล้วก็ปลูกสวนยางแต่ชาวบ้านไม่ได้เซ็นที ของป้า
อ๋อ ค่ะ
เจ้าของพื้นที่เขาไม่ได้เซ็นที
อ๋อ
ใช่
โอเคถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วเกิดที่ที่แปลงของป้ามีคนอยู่ป้าจะเข้าไปอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่เอาไม่ไม่อยู่ไปเลย
ค่ะไม่ไม่ต้องถือตัวเองค่ะอ่ะ ไม่ไม่ต้อง
ให้ผมซื้อใช่ไหม
ไม่ไม่ถือ
ไม่ไม่ค่ะเดี๋ยวถือให้
อ๋ออ๋อซึ่ง
อ่ะ อ่ะอยากทราบเรื่องที่เกิดขึ้นนิดนึงค่ะว่าเรื่องที่ดินเป็นยังไงคะชื่ออะไรคะ
ครับ ครับ ชื่อโชคชัยปนาลีครับ
ค่ะอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
บ้านเลขที่แต่ก่อนจำไม่ได้แล้วมันนานนะครับยายครับ
อยู่ในพื้นที่ของมวลัยลักษณ์ตำบลอะไรคะ
ตำบลวัดตะพานครับ
ค่ะอ่าเรื่องมันเป็นยังไงคะในเรื่องที่ดินค่ะ
จะให้ผมเซ็น ครับผมเซ็นแบบเนี้ยรุ่นรุ่นรุ่น ก่อนเนี้ยเกือบหลายทุนนะ ประมาณปีสี่ทุน
ค่ะ
แล้วก็ผมไปอยู่ในชุมชนไม่เลยหลายบ้านผมไปส่งผมเรียบร้อยแกลก
ค่ะ ค่ะ
นั่นไปส่งแกลกเรียบร้อยผมก็ไปสร้างบ้านทำมาหากินอยู่ปกติ
ค่ะ
ครับ นั่นแหละก็พอผม ไปอยู่นู้น พออยู่อยู่ ตอนแรกผมเรียกร้องให้คนในทำงานในนี้ พอเรียกร้องให้ทำงานนี้เขาว่าผมวัวโม่ผมนี่วัวทุกวัวทุนครับ
ทำไมถึงหนีอะคะ
คาดครับเขาฆ่า
อืม
นั่นน่ะเขาฆ่า
พี่หนีไปกี่กี่ปีคะ
หลายปีกับผมก็เพิ่งกลับบ้านมาห้าปีครับผมนี่ไปห้าปีสี่สอง
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นแหละครับสี่สองสี่สามประมาณนั้น
ค่ะ แล้วกลับมาที่ที่ก็อยู่ในชุมชนอยู่เหมือนเดิม
ผมได้อะไรแกเขาหลายไปต้องผมไปไงเผือนห้าหลายกาให้ฮัดให้พี่ชายส่งหลายครึ่ง
ค่ะแล้วเก็บไว้เองสองไร่ครึ่ง
แกไว้เองส่งหลายครึ่งแต่บ้านผม
ตาม
ค่ะ
อยู่ไซบุรี
ค่ะ
หมู่สี่แต่ว่าที่ยันที่ของพอเต้า
อ่า
ทำอยู่ตั้งนานอยู่แล้ว
ที่ติดกับสะพานนี้ของ
ค่ะ
จ้า
น้อง
ที่ก่อนมันเป็นตอนที่ก็ไม่ไม่ตั้งซอยครับมันเป็นไซบุรีอยู่